เมื่อเช้านี้นะคะทางบริษัท True Internet Data Center จำกัดค่ะ ได้ทำพิธีรับมอบใบประกาศรับรองมาตรฐานการบริหารจัดการความต่อเนื่องทางธุรกิจ หรือ BS 25999 จากทาง BSI สถาบันรับรองมาตรฐานของอังกฤษค่ะ ถือได้ว่า TRUEIDC เป็นผู้ให้บริการ Data Center รายแรกในประเทศไทย และรายเดียวในประเทศไทยขณะนี้ และช่วงนี้นะคะขอเชิญทุกท่านค่ะ รับชมภาพบรรยากาศในพิธีมอบใบประกาศในช่วงเช้าได้เลยค่ะ และดิฉันทิพย์กมล สิรินนทนชัย รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้
ขอแสดงความยินดีกับบริษัท ทรู อินเทอร์เน็ต ดาต้า เซ็นเตอร์ จัดการความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น แต่ทีมงานบริษัททรูและกิจการของบริษัททรูอินเทอร์เน็ต จุดเริ่มต้นในการสร้างความมั่นใจ
จุดมุ่งหมายเราต้องการทำให้เป็น Data Center ระดับสากลนะครับ เราก็ได้มองถึงว่าวิกฤตต่างๆ
และนี่นะคะสมบูรณ์แบบและเป็นทางการนะคะ ในตอนต้นแล้วนะคะ ก็ยินดีด้วยกับทาง TRUEIDC ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ session ในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ ก็ต่อจากช่วงเช้านะครับ ที่เราเพิ่งได้รับประกาศนียบัตรนะครับ เกี่ยวกับ BS 25999 นะครับ ในตัวนี้ทำให้ทางด้านของทาง True Internet Data Center เนี่ยได้รับประกาศนียบัตร3ตัวนะครับ คือตัว ISO 20000 นะครับ ซึ่งเราจะเน้นในแง่ของการให้บริการลูกค้า แล้วก็ตัวที่ 2 ที่เราได้คือตัว 27000 ISO 27000 เน้นการด้านความปลอดภัยของข้อมูล และในปีนี้นะครับ สิ่งที่เราได้รับก็คือตัว BS 25999 นะครับ ซึ่งเน้นเรื่องการบริหารนะครับ การจัดการความต่อเนื่องทางธุรกิจนะครับ ซึ่งตัว BS 259 เนี่ยจะได้รับการอัปเกรดขึ้นมาเป็น ISO 22301 อีกครั้งหนึ่งบอกว่า BCM Business Continuity Management เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น session ของ TRUEIDC ว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ยเราทำอย่างไรนะครับ ถึงได้ cert ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะต่อยอดไปทางด้านของทางธุรกิจนะครับ ว่าถัดไปทาง TRUEIDC เนี่ยก็จะเปิดบริการตัวใหม่นะครับเป็น Disaster Recovery Solution ใน Solution นี้จะกล่าวถึงอะไรบ้างนะครับจะเน้นอย่างไรนะมีตั้งแต่การดีไซน์นะครับการ consult ลงไปถึงการ implement จริง นะครับ session สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเสวนา นะครับโดยได้รับเกียรตินะครับจากทางด้านลูกค้าแล้วก็จากทางทีม True นะครับ BCM ของ True เนี่ยมาช่วยเล่าประสบการณ์การทำ นะ BCM นะครับว่าเขาทำอย่างไรหรือทำ DR ทำยังไงถึงจะประสบผลสำเร็จนะครับก็สุดท้ายก็หวังว่าทางผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านเนี่ยคงได้รับประโยชน์จากการที่เรามาเล่าให้ฟังนะครับความรู้จากสัมมนาเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในองค์กรของท่านนะครับถ้าท่านมีปัญหาหรือต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อที่บริษัท TRUEIDC ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณค่ะคุณชัย
ค่ะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิเดชาเพชรรุ่งเรืองผลหรือว่าเรียกว่าทิพย์ได้นะคะเดชามีหน้าที่ในการช่วยเหลือดำเนินธุรกิจภายใต้งานของสถาบันมาตรฐานอังกฤษ ในตอนแรกนี่เดชาจะพูดถึงความเป็นมาของสถาบันมาตรฐานอังกฤษก่อนว่า เอ๊ะทำไมวันนี้เรามาทำอะไรที่เมืองไทย นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเช้านี้เป็นเช้าแห่งความภูมิใจ เพราะได้มีบริษัท เป็นกลุ่มของ Telecommunication ยักษ์ใหญ่ในประเทศไทย ได้รับการรับรองมาตรฐาน BCMS หรือ Business Continuity Management System เป็นรายแรกและรายเดียวในขณะนี้ในประเทศไทย เพราะนั่นหมายถึง บริษัทใดก็ตามที่ได้นำเอาระบบมาตรฐาน BCMS มาประยุกต์ใช้ในองค์กร ท่านไม่ได้คิดถึงเพียงแต่ตัวท่านเอง แต่ท่านยังคิดถึงคู่ค้า ลูกค้า ซัพพลายเออร์ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กรด้วย Credo ของเรา Making Excellence a Habit Making Excellence a Habit หมายถึงไม่ว่าการทำงาน ภารกิจภายในองค์กร ภารกิจที่มีต่อลูกค้า ภารกิจที่มีต่อซัพพลายเออร์ของเรา ทุกๆอย่างที่เรามอบให้กับลูกค้า มอบให้กับทุกๆท่าน มันคือความเป็นเลิศที่เกิดขึ้นจากหัวใจของการทำงาน รางของรถราง ถ้าท่านดูโลโก้นี้นะคะ เป็นโลโก้ของ BSI โลโก้เดิม ซึ่งน่าจะชินตาสำหรับหลายๆท่านที่เป็นวิศวกร หรือเป็นนักวิทยาศาสตร์ โลโก้ BSI เดิมจะมีเส้นสองเส้น คือมาตรฐานว่า รถรางหรือรถไฟควรจะมีระยะห่างระหว่างรางเป็นระยะเท่าไหร่ และเป็นระยะที่ใช้จนถึงปัจจุบัน เราได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าจอร์จที่ 5 ในปี 1925 เพื่อให้ใช้ สิ่งที่เราเห็นนี้คือตราราชวงศ์ของ อังกฤษนะคะ ก็จะคล้ายๆกับตราครุฑของบ้านเรา นะคะงั้น BSI ทำงานภายใต้สิ่งที่เรียกว่า Royal Charter นั่นหมายถึงเราเป็น Non-Distributed Profit Company ถึงแม้ว่า BSI จะต้องทำงานเพื่อที่จะผ่องถ่ายความรู้สร้าง business ในประเทศไทย แต่ profit ที่เกิดขึ้นนี้จะเป็น profit ที่กลับมาสู่คนไทยด้วยกัน คือมาตรฐานทั้งหมดที่เขียนโดยคณะกรรมการของ BSI ในปีหนึ่งปีหนึ่งเราเขียนมาตรฐานออกมามากกว่า 2,000 ฉบับต่อปี ซึ่งนั่นรวมถึงมาตรฐานการผลิตในสถาบันต่างๆ โปรไฟล์ของมาตรฐานในวันนี้ที่เรากำลังพูดถึง เรากำลังพูดถึง Business Continuity Management Business Continuity Management สำหรับ BSI แล้ว เราจัดเขาอยู่ในโปรไฟล์ด้านความเสี่ยง อีกมาตรฐานหนึ่งที่เป็นมาตรฐานภายใต้การจัดการความเสี่ยงในเรื่องของงานบริการ ก็มีรากมาจาก BS เช่นเดียวกัน คือ BS 15,000 ปัจจุบันคือ ISO IEC 20,000 การทำ Training Course การทำการสัมมนาลักษณะเช่นวันนี้ รู้จักกับท่านและท่านได้รู้จักกับเรา การทำการผ่องถ่ายความรู้ของเรา นอกจากเป็นการผ่องถ่ายความรู้ในเชิงของ Public การให้การรับรองมาตรฐานต่างๆ ก็เป็นอีกภารกิจที่สำคัญของ BSI ลูกค้าสามารถที่จะ recheck บนเว็บไซต์ได้เลย และสามารถที่จะดาวน์โหลด Certificate ของท่านได้เลยเช่นเดียวกัน มาตรฐาน Business Continuity Management System นะคะ หรือภาษาไทยเราเรียกว่าระบบการบริหารจัดการการดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ถามว่าไวรัสเป็นธรรมชาติสร้างมาไหมคะ ไม่ใช่ แต่มันเกิด disaster กับธุรกิจเราได้ไหมคะ ญี่ปุ่นกระทบไหมคะ กระทบค่ะ เพราะอะไรคะซัพพลายเออร์อยู่ในเมืองไทยค่ะ อเมริกากระทบไหมคะ กระทบค่ะ เพราะซัพพลายเออร์อยู่ในเมืองไทย เห็นไหมคะ disaster ที่เกิดขึ้นวิกฤตที่เกิดขึ้น จริงๆ แล้วบางครั้งไม่ได้เกิดจากตัวเรา แต่เกิดจากคู่ค้าของเรา ถ้าเราไม่มีแผนรับมือที่ดี ไม่มีแผนวิธีการที่จะจัดการกับวิกฤตนั้นๆ ที่อาจเกิดขึ้น ธุรกิจของเราก็จะไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้ ที่ธุรกิจต่างๆ ควรจะคำนึงถึง การรับมือหรือเปล่า ไม่ใช่ นั่นคือการรับมือส่วนตัว หรือ Lost Information IT System นี่คือหนึ่งในหลัก Impact ที่เกิดขึ้นที่ทำไมวันนี้ TRUEIDC จึงมาพูดกับเราเรื่องของ Disaster Recovery Top 5 Event ของ Disruption เกิดจากอันแรกเลย มันคือปี 2010 เกิด เพราะฉะนั้น Swine Flu มาอย่างแรก อันที่สองคืออะไรคะ IT Telecom Disruption เรา depend on IT เหลือเกินณปัจจุบัน อันที่สาม Weather ปัจจุบันนี้อเมริกาเผชิญกับอะไรอยู่คะ แสนดีใช่ไหมคะ แสนดี เราเรียกเขาว่าแสนดี แต่ไล่มาเลยค่ะ นิวยอร์ก เวอร์จิเนีย ดีซี นอร์ทแคโรไลนา นิวเจอร์ซีย์ ไม่รู้จะลงไปถึงจอร์เจียหรือเปล่า ข้อดีของการมี disaster recovery คืออะไร อย่างแรกเลย ตอนนี้ที่อเมริกาทำอะไรกันอยู่กำลังจะเลือกตั้ง ถามว่าแซนดี้มาใครได้ประโยชน์ โอบามาหรือคู่แข่ง โอบามา ใช่ไหมคะ ถ้าโอบามาสามารถที่จะนำพาวิกฤตฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้ นั่นแปลว่า โอบามาอาจจะได้คะแนนเพิ่ม นั่นคือ reputation ที่เกิดขึ้น จากการที่เรามีแผนรับมือกับวิกฤตที่เราคาดว่าอาจจะเกิดขึ้นกับองค์กรเราได้ ไม่อย่างนั้น เราเลือกที่จะยอมรับมัน โอเค ถ้ามาก็มา ยกตัวอย่างเช่น ไฮเทคปีที่แล้วน้ำท่วมกี่เมตรคะ การ transfer ความเสี่ยง ที่เชื่อว่าทุกองค์กรทำไว้หมดแล้วล่ะ คือการทำ insurance Insurance คือการ transfer ความเสี่ยงประเภทหนึ่งไปให้กับ supplier เรา แต่ถามว่าเรา transfer ได้หมด 100%ไหมคะ ไม่หมดหรอกค่ะ กลับไปเป็นนักเรียนใหม่เลยค่ะ ขนาดจบมาเรื่องของ management system โดยเฉพาะ เป็นเรื่องใหม่ที่อยู่ใกล้ตัวเหลือเกิน ทุกๆอย่างเป็นความเสี่ยงไปหมดเลยกำลังโดน depression กำลังโดนพายุแซนดี้อยู่ ไม่สนใจยังไงฉันก็จะเคลมให้ได้ ISO 22301 Standard ตัวนี้เป็น Standard ที่เขียนว่า Societal Security Social เราสามารถที่จะรับมือกับ threat ต่างๆ หรือภัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นในภาวะของ disaster เราจะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเราไหมคะ แน่นอนที่สุด ลูกค้าก็จะมั่นใจในเรามากกว่าคู่แข่งของเราที่ไม่มีระบบหรือไม่ได้จัดการอะไรไว้เลย ฟังแล้วง่าย ทำยังไงล่ะ ถ้าไฟไหม้น้ำท่วมไฟดับแผ่นดินไหว แล้วฉันยังดำเนินธุรกิจของฉันได้ BSI มองว่าเพียงแค่ คาดว่าทำให้มีไม่ได้ จะต้องเอา structure ใส่เข้าไป การเอา structure ใส่เข้าไปคือการเอา management system หรือระบบการจัดการมาตรฐานใส่เข้าไป เริ่มต้นจาก การวางกรอบภาพรวมของกิจกรรมต่างๆในองค์กร หลังจากนั้นลองคิดตามริชาดูนะคะ ว่างานที่ทุกๆท่านทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย มีภัยอะไรบ้างที่สามารถที่จะมากระทบแล้วทำให้ธุรกิจของเราหรือกิจกรรมเรานั้นๆหยุดชะงัก ถ้าปัจจัยนั้นๆคำตอบคือใช่ตัวนี้แหละ ที่ทำให้งานของเราเดินต่อไปไม่ได้ เราจะมีวิธีการรับมือหรือจัดการกับเหตุการณ์วิกฤตนั้นอย่างไร น้ำท่วมห้ามน้ำไม่ให้มาได้ไหมคะ ไม่ได้ แต่ เราสามารถจัดการกับ resource ของเราได้ไหมคะ เรารู้ว่าน้ำท่วม ไฟอาจจะไม่พอ เพราะบางที่ไฟอาจจะดับ เราควรจะมีเจนสำรองไหมคะ นี่แหละค่ะ คือวิธีการรับมือขั้นต้นแบบง่ายๆ เมื่อเรามีการรับมือแล้ว เราก็ต้องมาดูว่าแล้วเราจะกู้คืนธุรกิจขึ้นมาอย่างไร ธุรกิจโดยส่วนใหญ่ในปัจจุบันค่อนข้าง depend on IT สิ่งที่ต้องกู้กลับมาก่อนคือเรื่องของ IT system หรือ data system ของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้ามีอุบัติการณ์เกิดขึ้นทำยังไงไม่ให้มันเป็น disaster เช่น ถ้ามีน้ำท่วมเกิดขึ้นที่ทางภาคเหนือ อันนี้คือการลดความเป็นไปได้ของการหยุดชะงัก เพราะถ้าเกิดมันเป็น disaster ปุ๊บงานต้องหยุดไหมคะ หยุดค่ะ เราจะเห็นว่าโกริโกะเป็นภาษาญี่ปุ่น นี่แหละค่ะ เขา limit ค่ะ เขาไม่ยอมเสียโอกาสทางธุรกิจนะคะ โรงงาน ยังไม่สามารถที่จะ recovery กลับมาได้ แต่เขาเอา ยอมที่จะ อันนี้จะเป็น list ที่ ทิป list ออกมานะคะ เป็นกลยุทธ์ โดยทั่วๆไปอ๋อไม่เป็นไรค่ะ อันนึงอยู่กรุงเทพอันนึงอยู่ชลบุรี ใช่หรือไม่ คนของเราล่ะได้รับการฝึกฝน หรือเรียนรู้อย่างจริงจังแล้วหรือยังว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น เคยเห็นไหมคะ เวลาไฟไหม้ ใจอยู่ไหนแล้ว เวลาน้ำท่วมถึงแม้จะต้องมาทำงาน แต่ใจอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ อยู่ข้างนอกเขารู้ว่าเขาจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้งานของเขา operate ต่อไปได้จากข้างนอก เขาจะรู้ได้ด้วยตัวเองไหมคะ ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะเขาไม่ใช่ระดับพี่ๆที่มานั่งตรงนี้ แต่ผมก็ว่ามันหนักมากเลยนะ แต่ถ้าทำเนี่ย ผมก็มั่นใจ ลูกน้องผมก็มั่นใจ ลูกค้าก็มั่นใจ มันน่าทำไหมคะ ในฐานะคนทำงานของสถาบันมาตรฐาน ถ้ามีลูกค้าไทยๆคนหนึ่งพูดขึ้นมาอย่างนี้ ICT ที่จะทำ BC หรือ Business Continuity ค่ะ ถ้าเกิดจะเกิดการ failure หรือขอให้มี alarm เพื่อที่เราจะเข้าไปจัดการกับ incident หรืออุบัติการณ์นั้น ก่อนที่มันจะ drop หรือก่อนที่จะกลายเป็น disaster หรือก่อนที่ระบบงาน IT เราจะล่ม อันที่ 3 คือ react การ recover ของเรา เราตั้งธงไว้หรือยังว่าเราจะ recover ในระยะเวลาเท่าไหร่ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้ทันความต้องการของลูกค้า ลูกค้าในที่นี้พูดถึงลูกค้าในองค์กรก่อนนะคะ เรื่องของ brand and reputation ถ้าใครที่สามารถที่จะ survive ได้ในช่วงของน้ำท่วม แบรนด์นั้นก็จะยิ่งยิ่งใหญ่และเติบโต เพราะอะไรคะ ลูกค้าจะยิ่งมั่นใจ ว่าถ้าสั่งของจากเจ้านี้ยังไงก็ได้ของ ในวงการเครื่องมือแพทย์ปีที่แล้วนะคะ มีกลุ่มที่อยู่ฝั่งทางตอนเหนือที่โดนน้ำท่วม แต่ปรากฏว่าลูกค้าเขาไม่ได้รับผลกระทบ เพราะว่าเขามีการทำ BCM เล็กๆสำหรับ Key Service ของเขาเอาไว้ Key Service ในที่นี้หมายถึงตัว Key Products ที่เป็นพวก Critical Products ทั้งหลาย ที่เขาต้อง supply ให้กับทางโรงพยาบาลหรือ Healthcare เขาบอกเลยว่าไม่ต้องห่วง ต่อให้น้ำท่วมโรงงานเรามีแผนสำรอง เราสามารถที่จะดึงเอาสินค้าเข้ามาจากกลุ่มประเทศอาเซียน หรือเอเชียแพคมาให้ท่านได้ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลเอ้ยน้ำจะมาไหมเมื่อตอนประมาณเดือนมิถุนากรกฎาคมแต่ที่ได้อินโวแผนรับมือไปแผนเล็กๆแล้วบางอย่างสำหรับ BS ในประเทศไทย ถามว่ามีแผนรับมือแล้วไม่เกิดวิกฤตเศร้าไหมคะ ไม่ ถูกไหมคะ มีแผนรับมือไม่เกิดวิกฤตไม่ได้ใช้ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิดวิกฤตแล้วได้ใช้ได้นำมาประยุกต์ แล้วทำได้ตามที่เราวางแผนเอาไว้ นั่นคือสิ่งที่เป็นเลิศเขาจะเดินต่อไปที่ 22301 ซึ่งเป็น standard ตัวใหม่ ซึ่งนั่นหมายถึงอย่างน้อยที่สุดมันทำให้ลูกค้าที่นั่งอยู่ในนี้มั่นใจว่าการบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ co-location ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ disaster recovery system ที่เขามีอยู่ สามารถที่จะช่วยเราได้ โปรไฟล์เหล่านี้เป็นโปรไฟล์ที่ได้รับการรับรอง 20,000 27,000 นะคะ ส่วน True ก็จะเป็น 20,000 27,000 แล้วก็ BCM ค่ะ จะ ตรงนี้นะคะก็ ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะสำหรับการมารับฟังในเรื่องของ BCM จริงๆแล้วสิ่งที่ทิพย์พูดเนี่ยค่ะทิพย์มีโอกาสได้พูดเพียงแค่นิดเดียวแต่ได้ส่งหัวใจของ BCM ไปให้ทุกๆท่านแล้วทิพย์เห็นบางท่านมีถ่ายรูปมีอะไรนะคะก็ลองกลับไปดูนะคะแล้วก็ถ้าต้องการตัวมาตรฐานก็ติดต่อมาที่ PSI ได้นะคะต้องการขอคำปรึกษาทิพย์เข้าใจว่าทาง True ก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาอย่างเต็มที่เพราะว่าเขาก็เต็มที่มาเป็นเวลาแรมปีเหมือนกันสำหรับการทำ BS 25999 นี้ณเวลานี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณปริชาเพชรรุ่งเรืองผลนะคะที่วันนี้มาให้นะคะว่ามีความสำคัญอย่างไร เป็นในเรื่องของการบริหารความต่อเนื่องธุรกิจค่ะ
ต่อแล้ว ไป ขอความหัวเท้า
และยังมีหัวข้อการสัมมนาอื่นๆนะคะรอเราอยู่ด้วย เดี๋ยวติดตามกันได้นะคะ
ขอบคุณที่กินนะครับ หนึ่งสองสาม
เรียบร้อยนะคะ ขอขอบคุณทั้งสองท่านเลยค่ะ คุณปริทชาเพชรรุ่งเรืองผลและคุณชัยสุทธาสาค่ะ